Map Anime Last Stand อัปเดตอีกแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น map ที่อัปเดตแทบทุกสัปดาห์ของจริง <laughs> รอบนี้เนี่ยเป็นอัปเดตเกี่ยวกับครบรอบ 1 ปีของ map นี้นั่นเอง ฉะนั้นก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ให้เราได้เล่นกันนะฮะ แน่นอนครับผมเองก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะ แล้วก็จะมีโค้ดใหม่ด้วย 3 โค้ดด้วยกัน แต่ว่าผมใส่โค้ดไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดนะฮะ โค้ดแรกใส่ไปได้เลยครับ โค้ดที่ 2 ใส่ไปได้เลยครับ โค้ดที่ 3 สุดท้ายนะฮะ ใส่ไปได้เลยครับ เริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะ ร้าน EEEE Store จำหน่ายไอดีไก่ปลา ไก่เพชร ไก่ตัน และรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ คุณอยากฟาร์มในเกม Roblox แต่ไม่มีเวลาฟาร์มใช่หรือไม่ขอแนะนำ UgPhone แอปคลาวด์สุดเจ๋งที่จะช่วยการฟาร์มของคุณ เป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Roblox Map Toilet Tower Defense Five Nights 3D หรือ Meme C ก็ใช้งานได้สบายๆ UgPhone จะช่วยคุณฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมง แม้คุณจะปิดมือถือ ปิดคอม คอมบึ้ม หรือไม่มีเน็ต ระบบยังทำงานต่อ ฟาร์มให้คุณอย่างต่อเนื่อง ราบรื่น ลดปัญหาแบตเตอรี่มือถือเสื่อม หรือค่าไฟพุ่ง เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น พร้อมรับส่วนลดพิเศษ 20 บาท เพียงใส่โค้ด UG 3333 แอปใช้งานง่ายอยากทดลองฟรี คลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วเริ่มฟาร์มกันได้เลยครับ โอเคครับสำหรับอัปเดตรอบนี้นะฮะ มาอ่านได้ตรงนี้อัปเดต log นะฮะ นี่เลย Anniversary Update ก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ คอนเทนต์ครบรอบ 1 ปี มีให้เราเนี่ยล็อกอินรายวันนะฮะ ครบรอบ 1 สัปดาห์ก็จะได้ของแบบเบิ่มๆ แล้วก็มีของรางวัลตามจำนวนเวลาที่เราเล่นด้วยนะฮะ มีอีเวนต์ใหม่ มีตัวละครใหม่ 6 ตัว ทั้งตัวไม่ EVO และตัว EVO skin ใหม่ 3 skin New Limited Unit Banner นะฮะ ก็จะเป็นแบนเนอร์ที่จำกัดเวลานั่นเอง New Limited Legacy Skin Banner ก็จะมี skin banner ที่เป็น skin banner จำกัดเวลานั่นเองนะฮะ แล้วก็ Legacy Limited Skin are back ก็คือ skin เก่าๆนะฮะ ก็จะกลับมาให้เราเนี่ยทำการสุ่มกัน ก็เป็นว่าประมาณนี้เล่นพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชม ผมเองก็เพิ่งที่จะเข้า map มาเลยนะฮะ โอเค มาดูกันบ้างดีกว่านะครับว่าหลังจากที่ผมลงคลิปล่าสุดไปแล้ว ผมทำการฟาร์มอะไรเพิ่มบ้างนะฮะ นี่คือสิ่งที่ผมทำเพิ่มนะครับ นั่นก็คือผมยัด pearl ใส่ให้กับตัวละคร 3 ตัวนี้ นี่ครับ ก็จะสุ่มได้เป็นกอเรียสนะฮะ เห็นไหม อันนี้ก็จะสุ่มได้เป็น magical นะฮะ ก็น่าจะเห็นตั้งแต่คลิปที่แล้ว แล้วก็เรนโกคุผมก็สุ่มได้เป็น Attack นะฮะ ส่วนเจโรโนโจบาน่าก็สุ่มได้เป็น magical นะฮะ ก็ประมาณนี้ทำการยัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ pearl แล้วเมื่อกี้เนี่ยใส่โค้ดไปแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะได้ pearl มาจำนวนหนึ่งฉะนั้นลุยกันต่อครับกับการปั้นทีมปั้นตัวละครนะฮะ มาที่ Enchanting Altar ครับ แล้วก็ยัดให้กับตัวไหนดีเรนโกคุแล้วกันนะฮะ เกลือเกิน ผมมีอยู่ 5 pearl นะฮะ มีโคตรน้อยเลย <laughs> จัดหน่อยแล้วกันครับ ขอดีๆ โอ้โห อันเดิมเลย เฮ้ย อันนี้เรียกได้ว่าไม่แย่นะฮะ Critical Damage ได้อยู่ ฉะนั้นตัวอื่นต่อเลยแล้วกันนะฮะปึ๊บ โห โอเค มาดูดีกว่าครับว่ารอบนี้อัปเดตใหม่คืออะไร ดูด้านซ้ายครับ Anniversary Event นะฮะ กดได้เลยนะฮะ ก็จะมีในส่วนของ Dungeon Quest Shop Summon Reward ดูอันแรกก่อนก็คือ Dungeon นะฮะ เราสามารถสร้าง Portal หรือว่าจะเล่นแบบโซโล่ก็ได้นะครับ ใน Dungeon ใหม่ ซึ่งเราต้องเลือก Modify ด้วย เหมือนกับ Dungeon ของพี่ซองจินอูเลยนะฮะ ก็เลือกได้เลยครับ อยากจะเล่นแบบไหน เล่นแบบยังไงนะฮะ ค่อยว่ากัน เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยต้องเล่นแน่นอนนะฮะ อีเวนต์จะจบในอีก 3 วัน โอ้เหลืออีก 3 วันแล้วเหรอ <laughs> มาดูเรื่อง quest นี้ดีกว่านะครับ ก็จะได้มาเป็น Anniversary Token นะฮะ ประมาณนี้ ซึ่งโทเค็นเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไร มาดูหน้าต่อไปครับ นี่ครับ โทเค็นก็จะใช้ในการแลกของ EVO นั่นเองนะฮะ ก็จะมีเป็นเคียวนะฮะ มีเป็น Tome of Wisdom นะฮะ มี Destroyer Cap นะฮะ แล้วก็มีพวก Material ประมาณนี้ Pearl Reroll ZQ Perfect ว้าวแลกได้เยอะมากครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Ticket Shop ด้วย Token Shop Ticket Shop ก็สามารถสลับไปมาได้แบบนี้นะฮะ Ticket Shop ก็แลกของได้ตามนี้หูแจก pearl เยอะมาก มาดูในส่วนของ summon กันบ้างดีกว่านะฮะ summon ดูซิว่ามีอะไรรอบนี้ ก็จะมีเหมือนว่าจะเป็น banner นะฮะ unit banner skin banner สามารถสลับไปมา โอ้ มี skin ของวูคองด้วย เจ๋ง แล้วก็จะมี rate นะครับตามนี้ rate ออกตัว Secret 0.1% ก็จะเป็นโกฮังนั่นเองนะฮะ แล้วก็ส่วน skin ก็ rate ประมาณนี้ ต่อไปครับเป็น reward อุ้ย login นะฮะ อันนี้ผมก็เข้า map มาเฉยๆเนาะคุณผู้ชมก็ login 1 วัน 2 วัน 3 วันนะฮะ โอเค ไม่น่าจะทันอันนี้นะ เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันจะไปแล้ว แต่ว่าก็จะมี Playtime Reward ด้วย ถ้าเราเล่นถึงเวลาที่มันกำหนด เราก็จะได้ของตามนี้ 1 ชั่วโมงได้อันนี้ 2 ชั่วโมงได้อันนี้ 3 ชั่วโมงได้อันนี้ตามนั้นนะครับ และนี่คือทั้งหมดแล้วกับอัปเดตนี้ โอเค เราไปลองกันเลยดีกว่าครับกับ dungeon ใหม่นะฮะ มาเลือก Modify ก่อน ก็จะมี Modify ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บหรือว่าลองหมดเลยดีอ่ะลองหมดเลยแล้วกันนะฮะ จะไหวหรือเปล่า <laughs> เลือกทุกอย่าง What the shit วงรอบตัวคือใหญ่มากๆเลยนะฮะ เฮ้กอลลี่ใช้ไม่ได้นะฮะกอลลี่ disable เราไม่สามารถใช้ตัวกอลลี่ได้หรอ Holy shit แล้วผมเอาตัวกอลลี่มาตั้ง 2 ตัว ก็คือใช้ไม่ได้เลยนะฮะ โอเค เก็บลูกบอลไปด้วยครับ แล้วก็เปิด auto upgrade ไปเลย ตอนนี้ผมก็จะใช้ตัวได้แค่ 2 ตัวเท่านั้นเอง โอ้โห ซึมซึมบอกเลยซึมซึมเก็บลูกบอลด้วยครับ ไม่รู้ว่าช่วยอะไรนะฮะ แต่ว่าเก็บไป เหมือนว่าจะได้เป็นของนะ ลูกบอลนะฮะ เก็บแล้วจะได้มาเป็นของ ผมรู้สึกว่ามันมีตัวหนึ่งนะครับที่เป็นอาจารย์ไก่ในอัปเดตของนารุโตะ ผมจำได้ว่าความสามารถของอาจารย์ไก่มันจะไม่โดนลบนะฮะ ผมไม่ชัวร์นะครับว่าถ้าเอาอาจารย์ไก่มาเล่นเนี่ย อาจารย์ไก่จะโดนลบหรือเปล่า ถ้าไม่โดนลบผมบอกเลยว่าสบายนะฮะ เผลอๆน่าจะ AFK ได้อยู่ เดี๋ยวอาจจะต้องลองนะ เพราะว่าผมเนี่ยมีอาจารย์ไกอยู่ แต่ว่าผมยังไม่ได้อีโวนะฮะ โอเค มาออกมาเลยครับ ก็ได้มาค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวผมจะมาทำการอีโวอาจารย์ไกก่อน แล้วก็ปั้น stat กันนิดนึงแล้วกันนะ อาจารย์ไกชื่ออะไรแล้วไม่รู้นะฮะ เลื่อนดูแป๊บหนึ่งนี่ครับอาจารย์ไกนะฮะ Green Beat นั่นเองนะคุณผู้ชมก็สามารถ EVO ได้ของ EVO เนี่ยผมก็เรียกได้ว่าเอาไม่มีหรอ หรือว่า craft ได้หรือเปล่า craft ได้นะฮะก็ craft มาเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม Gate Pathway เรียบร้อยครับ craft ของ EVO มาแล้ว แต่ว่ายังขาดของอีกเยอะเลยนะฮะอาทิเช่นจักระ essence นั่นเอง แล้วก็ขาดไฟ essence ด้วยนะครับ อีกนิดหน่อยลงรอบเดียวก็น่าจะได้แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคุณผู้ชม ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำอาจารย์ไกก่อน แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่มีคูณ 4 ก็ซึมซึมอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มดูก่อน ว่าจะได้ buff ดีๆหรือเปล่า เอาแค่อวตารก็พอใจแล้วนะฮะ ผมมีอยู่ 2,880 reroll มาดูซิว่าจะได้อวตาร Overlord กลิสหรือเปล่า ในขณะที่ไม่มีคูณ 4 นะฮะ ลองดูครับ ถ้าได้คือดวงดีโคตร let's go เดี๋ยวนะ หยุดก่อนหยุดก่อน เฮ้ย เอาดี หมดไปหลายร้อยดีโรแล้ว เกือบพันดีโรแล้ว buff รุ้งแทบไม่ออกเลย หรือว่าจริง ๆ แล้วผมควรรอคูณ 4 ดีวะเนี่ย งั้นช่างอาจารย์ไกก่อนแล้วกันนะฮะ หมดอารมณ์ทำเลยนะคุณผู้ชม เกลือจัดนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาตัวอื่นมาใช้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม โอเค ผมใช้เวลานั่งฟาร์มไปทั้งหมดจนปวดหลังเนี่ยฮะ ประมาณ 10 กว่าชั่วโมงได้นะ เรียกได้ว่าเพลียมากๆเลย และนี่คือของที่ผมได้นะฮะ มาดูดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ ผมได้โทเค็นมานะฮะ100,000 กว่าๆแล้วก็ได้ skin token มา 80,000 กว่าๆนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าได้มาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าตู้นี้เนี่ยตัวหน้าตู้ผมยังไม่ได้พอดีเลย แล้วก็เหมือนว่าโทเค็นเนี่ยน่าจะไม่ถึงการันตีด้วย แต่ลองสุ่มดูก่อนเผื่อดวงดีนะฮะ Let's go ปึ๊บ เกลือ เกลือต่อนะฮะ โอ้โห ออกยากมากดูทรงแล้วณตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วนะฮะ ใช่ครับ ยังไม่ถึงการันตี อีกนิดนึงถึงการันตี เดี๋ยวเรามารับ reward ก่อนนะครับ รับ reward ให้หมดเลย เพื่อจะสุ่มได้เพิ่มนะฮะ ดูสิว่าได้มาเท่าไหร่ ได้มา 5,000 สุ่มได้อีก20 รอบ ไปต่อครับ โอ้โห โอ้โห ยังไม่ได้เลยนะฮะ ต้องสุ่มอีกนะคุณผู้ชม สุ่มอีก 40 รอบนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาในเรื่องของ skin banner ก่อนแล้วกันนะ มาสุ่มอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เอาจริง skin โกโจเนี่ยผมอยากได้อยู่ ฉะนั้นเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ ไปกันเลยครับ อยากได้ skin โกโจนะฮะ auto sell แล้วกันนะฮะ rare epic legendary แบบนี้แล้วกัน โอ้ผมได้ skin โกคูมานะฮะก็เป็นโกคูอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับโอเครอบนี้การันตีแล้ว skin ตัวนี้อีกแล้วนะฮะออกซ้ำโอ้โหดูทรงแล้ว skin นี้น่าจะออกยากอยู่แต่ว่าได้ skin นี้มาก็โอเคเดี๋ยวผมเก็บไปสุ่มรอบต่อไปแล้วกันนะฮะตอนตู้ใหม่แล้วกันดูซิว่า skin โกคูเป็นไงเอ่ย skin นี้โอ้เป็นโกคู godly นั่นเองนะฮะโอ้เจ๋ง blessing เปลี่ยนหรือเปล่า blessing ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ blessing เดิมเนี่ยมันไม่ได้อยู่แบบนี้ถือว่าหล่อเท่มากครับ blessing อันนี้เดี๋ยวมาหมุน daily wheel กันก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคเรียบร้อยเกลือนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปฟาร์มในเรื่องของโทเค็นเพิ่มก่อนแล้วกันนะฮะผมก็จะเล่นแบบเดิมนะคุณผู้ชมผมจะไม่เลือกแค่เลือดคูณ2นะฮะประมาณนั้นเล่นอีกแค่ไม่กี่รอบก็ได้แล้วนะฮะ ผมได้มาประมาณนี้ครับ 60,000 นั่นเองนะฮะเรามาทำการสุ่มกันเลยดีกว่าเพราะว่ายังไงเนี่ยก็ใกล้ที่จะถึงการันตีแล้วนะฮะโทเค็นที่เหลือผมจะนำไปซื้อของใน shop นั่นเองซึ่งก็จะเป็นของ EVO นั่นแหละนะคุณผู้ชมสุ่มเลยแล้วกันนะฮะ Let's go ปึ๊บ ไปต่อนะฮะอีกไม่กี่รอบก็จะการันตีแล้วนั่นเองฉะนั้นชิวๆรอบต่อไปนะฮะมีการันตีแล้วไปครับ นี่ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะฮะบีสโรฮันหรือว่าโกฮังนั่นเองนะฮะก็จะเป็นตัว limited นั่นเองนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าสูญเสียไปเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยจะมาทำการสุ่ม skin ต่อนะคุณผู้ชมอยากได้ skin นี้มากๆนะฮะ skin วูคองแต่ว่า skin นี้เนี่ยผมมีเยอะแล้ว ผมได้มาแล้วครับ skin วูคองเนี่ยฮะโคตรเจ๋งสุ่มต่อแล้วกันนะฮะหรือว่าเอามาซื้อของก่อนดูซิที่ shop มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะทำการซื้อตรงนี้เนี่ยให้หมดเลยนะคุณผู้ชม 10,000 15,000 และ 20,000 นะฮะโอ้โหเกลี้ยงส่วนที่เหลืออีก 9,000 เนี่ยก็จะซื้อเป็นในส่วนของ pearl แล้วกันนะผมรู้สึกว่า pearl เนี่ยหายากมากนะฮะโอเค จัด pearl มาแบบเบิ่มๆจัดมาหมดร้านเลยนะฮะสำหรับ pearl แล้วก็ Mystic Spirit Shard จริงๆก็อยากแลกอยู่หรือแลกดีแลกแล้วกันนะฮะ จัดมาหมดเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมประมาณนี้นะฮะที่เหลือเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่แต่ Cosmic Essence จริงๆก็น่าสนอยู่นะแปลต่อไปก็จะเป็นTicket Shop นะครับ Ticket Shop ก็จะมีให้เราแลกต่อเปิบ pearl แลกไปเลยครับ Mystic ก็แลกไปอีกครับ ให้หมดนะฮะโห Cosmic Essence จริงๆค่อนข้างน่าแลกอยู่แล้วก็แลกเป็นโทเค็นได้ด้วยอุ้ยน่าสนใจนะฮะ100 ticket สามารถแลกได้200โทเค็นแต่ว่า skin เนี่ยผมก็ยังอยากได้อยู่นะก็ประมาณนี้แล้วกันผมแลกของไปครบหมดแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ตัวละครมาครบหมดแล้วขั้นตอนต่อไปครับนั่นก็คือการปั้นตัวละครนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาทุกตัวที่ผมสุ่มได้นะฮะไปทำการสุ่ม buff ก่อนละกันนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีคูณ4นั่นเองนะคุณผู้ชมน่าจะเป็นคูณ4ของแท้นะฮะจัดหน่อยแล้วกันนะครับ Reroll ที่เสียไปทั้งสิ้นนะฮะประมาณ 1,000 reroll ประมาณนั้นไม่สิน่าจะเสียไปประมาณ800 reroll นะฮะกับ3ตัวละคร3 buff รุ้งสายตึงๆเลยนะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มนะไหนดูซิว่า EVO ยังไงบ้าง3ตัวนี้แต่ว่าแน่นอนครับก่อนที่จะ EVO เอามาทำการสุ่ม stat ก่อนนะฮะเหมือนเดิมเริ่มจากตัวนี้เลยโกฮังนะฮะ สุ่ม stat ยาวๆและนี่คือ stat ที่ผมได้นะฮะ Damage SS ระยะ SS SPA Triple S นั่นเองนะฮะคุ้มโคตรตัวต่อไปนะฮะตัวนี้สุ่มกันต่อและสำหรับตัวนี้ก็ได้มาเป็นประมาณนี้นะฮะ SS S บวก SS นั่นเองและตัวสุดท้ายนะฮะผมก็ได้ stat มาประมาณนี้ SS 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 นั่นเองถ้า EVO ก็จะเป็น Triple S นั่นเองนะฮะโคตรเจ๋งและแน่นอนครับมาดูดีกว่าว่า EVO ยังไงนะฮะสำหรับ3ตัวละครนี้ผมคิดว่าใช้ของ EVO ที่เราซื้อมานั่นแหละในการ EVO เริ่มจากโกฮังก่อนละกันนะฮะไหนดูซิใช้อะไรบ้างโอ้ EVO เกือบได้เลยนะฮะขาดแค่ Cosmic Essence อีกนิดหน่อยฉะนั้นผมจะแลกเอาจากในนี้ละกันนะฮะ Cosmic Essence แลกไปเลยครับ แลกหมดเลยนะฮะ เรียบร้อยก็น่าจะได้แล้วสำหรับการ EVO ตัวนี้นี่ EVO ได้แล้วนะฮะปึ๊บ Blessing มีด้วยนะ EVO ต่อไม่ได้เลยด้วยฉะนั้นล็อกไว้เลยนะฮะเดี๋ยวจะทำการไปฟาร์มคิวกับฟาร์มเลเวลนะคุณผู้ชมพร้อมกับตัวอื่นอุ้ย Blessing ถือว่าเท่โคตร EVO ตัวอื่นกันต่อนะฮะที่เราเนี่ยได้มามาดูซิว่าตัวนี้ EVO ยากหรือเปล่า Blood Devil ตัวนี้ก็ EVO ไม่ยากไม่สิ EVO ได้เลยนะฮะปึ๊บ เรียบร้อยครับ Blood Devil EVO เสร็จครับมีในส่วนของ Blessing หรือเปล่านะฮะ Blood Devil Blessing มีนะฮะนี่เลย Blessing ของตัวนี้อู้อันนี้เท่มาก Blessing โคตรเท่นะฮะนี้นี่ก็เป็นประมาณนี้ส่วนตัวสุดท้ายนะฮะที่เราทำในคลิปนี้นั่นก็คือไอตัวนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมดูซิว่า EVO ได้เลยหรือเปล่าขาด Cosmic Essence อีกนิดหน่อยนะฮะขาดอีก17 Cosmic Essence นะฮะคุณผู้ชม craft เลยแล้วกันนะครับ craft ได้ไหมเอ่ยไม่รู้ผมมีพอหรือเปล่านะ มีพอด้วยนะฮะ EVO ได้เลยเช่นเดียวกันปึ๊บ เรียบร้อยครับ Blessing มีเหมือนกันนะฮะล็อกไว้ก่อน stat full triple S นะฮะ Blessing ตัวนี้ก็ประมาณนี้ ก็ ใช้ได้นะ <laughs> ก็ตอนนี้เอาเป็นว่าเราเนี่ยทำครบแล้ว3ตัวในอัปเดตรอบนี้นะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วก็เราเพิ่งได้ pearl มาจำนวนหนึ่งนะอาจัดสักหน่อยละกันกับโกฮังนะฮะ Enchant รอบแรกดูซิว่ายังไงเข็ม อุ้ย ดวงดีเลยนะฮะบวก damage 45% โอ้เจ๋งตัวนี้ต่อ Blood Devil ดูซิว่าได้อะไรนะฮะ ได้มาเป็นอันนี้ครับบวก80 damage ถ้าโจมตีศัตรูที่เลือดน้อยกว่า 20% โอเคดีแล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะตัวนี้มา โอเค ได้มาเป็น magical นะฮะ แล้วก็มาดาระตัวนี้เนี่ยผมใช้งานเยอะมากนะครับในอัปเดตนี้ ฉะนั้นจัดให้เขาหน่อยครับ เฮ้ย ได้อยู่ครับ Critical Damage นะฮะ ใช้งานได้ดี แม้ว่าจะไม่ดีสุดแต่ก็ดีอยู่นะ ส่วนตัวนี้จริงๆก็จัดสักหน่อยแล้วกันนะฮะ แต่ว่าได้บวกระยะแล้วจริงๆ ค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ อย่างที่ได้บอกไปว่าผมเนี่ยจะปั้นอาจารย์ไกด้วย อาจารย์ไกมีความสามารถพิเศษที่จะไม่โดนลบนะฮะ แน่นอนครับ อีเวนต์รอบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่แบบโดนลบตัวละครแบบเยอะมากๆนะครับ ฉะนั้นผมจะมาปั้น buff ของอาจารย์ไกด้วย โอเคครับ และนี่คือ buff ที่ผมได้นะฮะ buff อวตารนั่นเอง โอ้โห reroll เกือบหมด อาจารย์ไก่ what the shit ดูซิว่าของ EVO เนี่ย เราพร้อม EVO เลยหรือเปล่า เฮ้ย ขาดจักระ essence อยู่นะฮะ ก็ต้องไปฟาร์มก่อนนะคุณผู้ชม แต่ว่าแน่นอนครับ เราจะเอามาสุ่ม stat ก่อนนะฮะเอามาสุ่ม stat ก่อนเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม มาสุ่ม stat ให้พี่แกก่อน โอ้โห สุ่มรอบเดียว SS เลย damage สุดยอดมากเฮ้ย เอาดี อย่างเวอร์นะฮะ อันนี้ขอแบบสวยๆเลยละกัน มาขนาดนี้แล้ว โอ้โห และสวยจริง ไปสุดนะฮะ อาจารย์ไก่ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปฟาร์มหาของอีโวให้กับอาจารย์ไก่ก่อน ในที่สุดตอนนี้ผมก็พร้อมอีโวอาจารย์ไก่แล้วนะฮะปึ๊บ เรียบร้อยครับ อาจารย์ไก่อีโวนะฮะ เฮ้ย มี blessing ด้วยนะฮะ ไหนดูหน่อย เป็นไงเฮ้ย โอ้โห โคตรเท่ เดี๋ยวผมเอาไปฟาร์มเลเวลกับฟาร์มคิวก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมตามนั้นแล้วกันนะฮะ ผมใช้เวลาไปประมาณ 1 วันเต็มๆเลยนะฮะ กับการฟาร์มคิวและฟาร์มเลเวลพวกนี้ นี่ครับตอนนี้เนี่ยเลเวลก็เป็นเลเวล 85 หมดแล้ว คิวก็ครบหมดแล้วนะฮะ และใช่ครับผมก็อัพ skill tree ไปเรียบร้อยแล้วด้วย skill tree สายที่ผมอัพเนี่ยก็อัพแบบเดิมเลย เป็นสาย cri แบบนี้นั่นเองนะฮะ นี่อัพแบบนี้ อัพแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะรีวิวนะคุณผู้ชม ผมจะรีวิวตัวนี้ก่อนอาจารย์ไก่นั่นเองนะฮะ เพราะมีคนบอกว่าอาจารย์ไก่เนี่ยจะไม่โดนลบตัวละครจากวงแดงนั่นเองนะ น่าสนใจมากๆเลยนะ ฉะนั้นเอาอาจารย์ไก่ไปลองเล่นดีกว่านะครับในโหมดใหม่โหมดอีเวนต์เดี๋ยววางอาจารย์ไก่เลย ดูดิว่าอาจารย์ไก่จะโดนลบหรือเปล่านะฮะ อยู่ในวงแดงแล้วโดนลบหรือเปล่าเอ่ย วงจะหมดแล้วนะฮะปึ๊บนี่ไม่โดนลบจริง ๆ ด้วยนะฮะ อาจารย์ไก่ยังอยู่ต่อ เพราะว่าอาจารย์ไก่เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าไม่สามารถขายได้นั่นเอง พอขายไม่ได้ปุ๊บ มันก็ดันลบไม่ได้ด้วย ก็ไม่ชัวร์นะครับว่ามันคือบั๊กหรือเปล่า หรือยังไงนะฮะ แต่ว่าถ้าใครมีอาจารย์ไก่แล้วเจออีเวนต์แบบแนวๆนี้ แบบโดนลบตัวละครเนี่ยก็แนะนำว่าเอาตัวนี้มาลองเล่นดูแล้วกันนะครับเนี่ยใช้ในการ AFK Farm ได้แบบสบายๆเลยนะฮะก็ตามนั้นนะคุณผู้ชม ผมจะเริ่มรีวิวจากตัวละครตัวนี้ก่อนเลยนะฮะ นี่ครับ พี่แกค่าวางถูกมาก 500 เองนะฮะ ส่วนว่ามาจากอนิเมะเรื่องไหนเนี่ย ผมก็ไม่เคยดู ถ้าใครเคยดูเนี่ย คอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับ จะได้แวะเวียนไปหามาดูนั่นเองนะ โอเคครับ stat ประมาณนี้ buff ประมาณนี้นั่นเองนะฮะ เรียกได้ว่าตึงๆ ส่วน enchant ช่างมันแล้วกันนะฮะ รีวิวแค่ตัวละครเนาะวางไปแล้วนะฮะ ก็จะมีการนับเลขบนหัวแบบนี้ น่าจะเกี่ยวกับ passive ของมันเองนะ น่าสนใจมากครับ damage ณตอนนี้ 500,000 ครับ ระยะการโจมตี 28 ส่วน SPA 2.73 วินาทีนั่นเองนะครับ passive ตัวนี้ชื่อว่า Vicious Curse นั่นเองนะครับ ในทุกๆ 60 วินาทีจะทำการลด damage ตัวเองลงครึ่งหนึ่ง และทำการ buff เพื่อนร่วมทีมนะครับ หรือว่า unit ที่เป็นฝ่ายเดียวกับเราเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในระยะ buff damage 35%โอ้โห เป็นเวลา 30 วิโคตรดี โอเค อันนี้คืออัปเกรด 1 2 3 4 อัปเกรด 4 เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะฮะ แล้วเท่าที่สังเกตแล้วเนี่ย มันมี skill กดมาตั้งแต่อัปเกรด 2 อัปเกรด 1 แล้วอะดูในเรื่องของ damage แล้วกันนะครับ damage ตอนนี้ 3 ล้านนั่นเองนะ ระยะการโจมตี 31.8 ส่วน SPA 6.15 นะครับ มาดูซิว่า skill เนี่ยทำอะไรได้นะฮะ skill นี้ชื่อว่า Dead Return Remove Stun ก็คือเอา stun ออกจากเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในระยะนั่นเองนะ ใช้ได้ 3 ครั้งต่อ 1 เกม cooldown global นะฮะ 2 วินั่นเองนะคุณผู้ชมก็แสดงว่า cooldown 2 วิ แต่ว่าใช้ได้แค่ 3 ครั้งใน 1 เกมนะฮะเป็นการเอาสถานะ stun ออกนั่นเองนะ ก็ค่อนข้างดีครับ เป็นตัว support ที่ทำ damage ได้นิดหน่อย <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ โอเค อัปเกรดต่อเลยแล้วกันนะครับ อัปเกรด 5 6 7 8 อัปเกรด 8 เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะฮะ โจมตีประมาณนี้ เอฟเฟกก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามือหมัดที่มันโจมตีไปในเอฟเฟกเนี่ย มันส่งผลต่อเราด้วย มันเหมือนต่อยเราแล้วเป็นเด้งด้วยนะเนี่ย what โอเค อัปเกรดต่อ อัปเกรดสุดท้ายครับ อัปเกรดสุดท้ายก็จะกลายเป็นว่ามี skill 2 skill นะครับ แล้วก็ damage ประมาณนี้ 34 ล้าน ระยะ 39.3 นะฮะ SPA 7.52 โอ้ จริงๆ damage มัน 68 ล้านเลย แต่เนื่องจาก passive มันเองนะฮะ skill กด skill ต่อไปนะครับ ชื่อว่า Future Recall นะฮะ เขาบอกว่าจะเพิ่มเจาะธาตุเนี่ยครับ 300%ให้กับ unit ทุกตัวที่อยู่ในระยะเป็นเวลา 30 วิ cooldown global นะครับอยู่ที่ 100 วินั่นเอง โอ้โห เจาะธาตุ 300% buff โคตรดี เดี๋ยวผมลองกดให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละ skill เนี่ยเป็นไง กด skill นี้ก่อน เผื่อมันจะมีแอนิเมชันนะครับ Dead Recall ก็มันจะมีแอนิเมชันนิดหน่อย ถ้าซูมเข้าไปดู เห็นไหมใช้ได้ 3 ครั้ง เฮ้ย ใช้ได้อีกเหรอ อ๋อ ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ limit 3 ครั้งนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมต่อ 1 เกม แล้วก็อันนี้ Future Recall ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แต่เป็นว่าประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปครับตัวนี้ Blood Devil นะฮะ stat ประมาณนี้นะฮะ buff ก็ประมาณนี้ Enchant ตามนี้ วางไปเลยครับ ค่าวาง 600 นะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่ามาเล่นต้นเกมได้นะดูหน่อยซิตัวนี้เป็นไงครับ โจมตี ground นะฮะตัวนี้นี่ แล้วก็ตีติดเลือดไหลด้วยนั่นเองนะครับ damage เลือดไหลตอนนี้ 1.35 ล้านนั่นเองครับ damage มันเองอยู่ที่ 960,000นะครับ ส่วนระยะอยู่ที่ 39.3 SPA 5 วิกว่าๆนะครับ อัปเกรด 1 ครับ 2 3 เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนะฮะ เป็น Circle AoE แบบนี้ และแน่นอนครับ ตอนนี้ตีไฮบริดแล้ว damage ตอนนี้ครับอยู่ที่ 11 ล้าน ระยะ 42 SPA 4 วินะครับ Bleeding เลือดไหลนะครับอยู่ที่ 15 ล้านนั่นเองนะ อัปเกรดต่อครับ 4 5 6 7 อัปเกรด 7 เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีครับ ไม่สิ เปลี่ยนเอฟเฟกต์เฉยๆนะฮะ damage ตอนนี้อยู่ที่ 31 ล้านนะครับ ระยะ 53.4 และ SPA อยู่ที่ 3 วิกว่าๆ เรียกได้ว่าตีเร็วมากนะ ส่วนเลือดไหลนะครับอยู่ที่ 44 ล้านนั่นเองนะ อัปเกรดต่อครับ 8 9 นี่คืออัปเกรดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ damage ตอนนี้อยู่ที่ 35 ล้าน ระยะการโจมตี 55 ส่วน SPA 3.45 วิ ตีติดเลือดไหล damage ตอนนี้ 50 ล้าน ส่วน passive ลืมให้ดูเลยนะฮะ sorry ซอด้วงครับ passive ชื่อว่า Bloodlust นะฮะ หรือว่าบ้าคลั่งนั่นเองนะครับ passive นี้ความสามารถก็คือทำ damage มากกว่าเดิม 30%ถ้าตีศัตรูที่ติดเลือดไหลนั่นเองนะฮะทั้งติดเลือดไหล ทั้งติดหนี้ติดหนี้ติดหนี้ประมาณนี้ก็อ่านเอาเองแล้วกันนะฮะ ผมจำรูปเอฟเฟกต์ไม่ได้ เอาเป็นว่าดีตัวต่อไปครับไฮไลท์ของงานนะฮะ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัว secret ในอัปเดตนี้เลยนั่นเอง Beast โกฮังนั่นเองนะฮะ โจมตีเมื่อแรกวางนะฮะ ก็จะโจมตีเป็นไฮบริดเลย buff ประมาณนี้ enchant ประมาณนี้ stat ประมาณนี้นะครับค่าวางอยู่ที่ 1,000 ถือว่าไม่แพงมากครับ damage ตอนนี้ครับอยู่ที่1,200,000 ระยะการโจมตี 39.8 SPA 5 วินิดๆนะครับ โจมตีก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่ตีติดสถานะพิเศษนะ ส่วน passive ครับมาดูซิโอ้ มี 3 passive เลย What passive โคตรเยอะเลยนะฮะ passive แรกครับ ชื่อว่า Last Standing นะฮะ คูณ 2.5 damage ถ้าตัวนี้เป็น unit ตัวเดียวที่อยู่ใน map ว้ายเป็นไปได้ยากนะฮะ ที่เราจะวางตัวนี้ตัวเดียวใน map คือตัวเดียวใน map เลย damage จะโคตรเยอะนั่นเองนะฮะ คูณ 2.5 เลย โอ้โห มันจะขี้โกงมาก ถ้าเอาไป AFK นะครับ ส่วน passive ที่2นี่ครับ Beast passive นี้เขาบอกว่าทำ damage กับบอสคูณ 2 ง่ายๆ แต่ดี passive สุดท้ายชื่อว่า Father X Son พ่อและลูกนะครับ เขาบอกว่าถ้ามีโกคู Mastered Instinct หรือว่าโกคูกอลลี่นั่นแหละอยู่ในระยะนะครับโกคูกอลลี่และโกฮังตัวนี้จะได้รับการเพิ่ม damage อีก 35% ก็คือเพิ่มทั้ง 2 ตัวเลย และเพิ่มระยะการโจมตีอีก 10%เพิ่ม cri damage อีก 10%โอ้โห บอกเลยว่าโคตรขี้โกง ถ้าเอามาเล่นคู่กันแต่เดี๋ยวก่อน อย่าลืมนะฮะ ว่ามันขัดกันเองในส่วนของ passive แรกบอกว่าไอ้บ้านี่ต้องเล่นคนเดียว แต่ passive นี้กลายเป็นว่าต้องมีพ่อมันด้วยนะฮะ ถึงจะเพิ่ม damage ก็ต้องเลือกแหละว่าจะเล่นยังไง อันนี้ก็ถือว่าเป็น passive เสริม ใช้ในการ AFK เอาละกันนะคุณผู้ชม <laughs> ทำการอัปเกรดกันเลยดีกว่าครับ อัปเกรด 1 2 3 4 5 และนี่คืออัปเกรด 5 นะครับ การโจมตีก็จะประมาณนี้ เปลี่ยนรูปแบบการโจมตี เปลี่ยน effect damage 26 ล้านนะครับ ระยะการโจมตี 49.4 และ SPA 3 วิ ตีเร็วมากนะฮะตัวนี้ อัปเกรดต่อไปเลยครับ อัปเกรด 6 นะฮะ 7 8 9 10 และนี่คืออัปเกรด 10 ครับ damage อยู่ที่ 100 ล้านนะฮะ ระยะการโจมตี 55.8 แล้วก็ SPA 6 วินิดๆนะฮะ อัปเกรด 11 ครับ 12 นี่คืออัปเกรดสุดท้ายแล้ว damage สุทธิอยู่ที่ 200 ล้าน พูดตามตรงเลยว่า damage เยอะกับตัวแบบนี้คือเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วอย่าลืมว่ามี passive ที่ทำ damage กับบอสคูณ 2 โอ้ถ้าเจอบอสนี่ตีแบบ 400 ล้านเลยนะฮะ ตึงๆ ระยะการโจมตีครับอยู่ที่ 63.7 และ SPA 6.34 วินั่นเองนะครับ ตามนี้ครับ ส่วนในเรื่องของ skill กดนะครับ skill กดชื่อว่า everything into one shot ทำ damage 200B นะฮะ เข้าสู่ศัตรูที่เลือดเยอะที่สุด หรือว่าแข็งแกร่งที่สุดใน map นั่นเองนะ ยกเว้นบอสอีเวนต์นั่นเองนะฮะ โอ้โห ดันมียกเว้นซะด้วย อย่างเซ็งอ่ะ เดี๋ยวลองกดให้ดูแล้วกันนะครับ cooldown อยู่ที่999 นั่นแหละคุณผู้ชมก็ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับปึ๊บ ประมาณนี้ ก็เป็นแสงสีแดงๆ แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองขายทุกตัวใน map ทิ้งดูให้เหลือแค่ตัวนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ damage 500 ล้านนะฮะ โคตรโหด พี่แกจะโหดไปไหน เอาดีๆ อันนี้คือ buff Overlord นะ ถ้า buff กริดนี่คือสุดยอดตัว AFK Gaming นะฮะ ไอตัวเนี้ย และตัวสุดท้ายนะฮะ นั่นก็คือตัวแถมตัวนี้ อาจารย์ไก่นั่นเองนะฮะ ร่าง EVO ตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะฮะ ก็บอกไว้ก่อน ก็ stat ประมาณนี้ buff ประมาณนี้นะครับ ค่าวางอยู่ที่ 1,500 นะครับ โจมตีขั้นแรกก็โจมตี ground นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมก็ตามนี้เลยนะ damage ตอนนี้อยู่ที่ 370,000นะครับ แล้วก็ระยะการโจมตีอยู่ที่ 49.8 ส่วน SPA อยู่ที่ 2 วินะครับ 2 วิกว่าๆเลย ดู passive ดีกว่าครับ passive ชื่อว่า Raking Power นะครับ ในทุกๆ wave จะเพิ่ม damage 10%นั่นเองนะครับ damage เพิ่มได้สูงสุดถึง 200%นะครับ และเสียระยะการโจมตี 1.5% เสียระยะการโจมตีสูงสุด 30%นั่นเองนะ unit ตัวนี้ไม่สามารถขายได้ครับ ก็มีบอกไว้เลยนะฮะ ตามนี้อัปเกรด 1 2 3 4 อัปเกรด 4 การโจมตีเปลี่ยนครับ แล้วก็ตอนนี้ตีไฮบริดแล้วด้วย เอฟเฟกต์เรียกได้ว่าเท่มากครับ นี่ม้วนตัวแบบตึ้มนะฮะ ประมาณนี้ damage อยู่ที่ 9.7 ล้านนะครับ ระยะการโจมตีอยู่ที่ 66 นะครับ SPA 4 วิ damage มันเพิ่มเรื่อยๆนะ เพราะว่ามาจาก passive นะครับ ก็ดูแบบคร่าวๆไปแล้วกันนะ อัปเกรด 5 ครับ 6 7 8 อัปเกรด 8 ครับ โจมตีประมาณนี้นะฮะ นี่ โอ้โห ปล่อยหัวมังกรออกไปนะฮะ นี่ หมัดมังกือ damage ตอนนี้อยู่ที่ 99 ล้าน ระยะการโจมตีอยู่ที่ 86 นะครับ แล้วก็ SPA อยู่ที่ 8 วินิดๆนะครับ อัปเกรด 9 10 11 นี่คืออัปเกรดสุดท้ายครับคุณผู้ชม อัปเกรดสุดท้าย damage อยู่ที่ 139 ล้าน ระยะการโจมตีอยู่ที่ 96.8 SPA 8.19 ครับ damage ยังเพิ่มได้เรื่อยๆนะฮะ เพราะว่า passive มันทำงานนะ แล้วก็มาดูในเรื่องของ skill กดก่อนแล้วกันครับ skill กดชื่อว่า Last Resort นะฮะ ระหว่างที่ skill นี้ทำงานอยู่ จะทำการ buff ตัวมันเองนะฮะ buff damage 150%และตัวนี้ก็จะตีช้ากว่าเดิมเหรอ 50% อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ เป็นเวลา 160 วินาทีนะครับ skill กดนี้เนี่ยทำงานเสร็จแล้วตัวนี้ก็เหมือนว่าจะไม่สามารถโจมตีได้มั้ง 360 วิอ่ะเดี๋ยวลองกดให้ดูก่อน ผมไม่ชัวร์นะ ก็ดูเองแล้วกันนะครับปึ๊บ กดไปแล้ว เฮ้ย ตีเร็วกว่าเดิม มันไม่ได้ตีช้ากว่าเดิมนะครับ ตีเร็วกว่าเดิม ก็แสดงว่าเป็นตีเร็วกว่าเดิม 50% ก็คือ โอ้โห จาก 8 วิมันเป็น 4 วิอย่างนี้เลยเหรอ damage ก็ 200 กว่าล้าน เอาดี เก่งครับ ตัวนี้เก่งเลย นี่ครับ ตัวนี้ไม่สามารถโจมตีได้แล้วนะครับ 360 วิ ก็เหมือนในเมะเลยนะฮะ <laughs> อาจารย์ไก่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทุกตัวละครที่ผมเนี่ยนำมารีวิวในคลิปนี้ ก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบฝากกันกดไลค์ชอบมากๆ ฝากกันกด sub ใช่ครับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ